สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนิคกี้สายฮาครับเดี๋ยวผมพามาดูรถไถฟอร์ดครับนี่ ไป รถไถฟอร์ดเพลาเดียวครับ ลงสระครับไปเกินขึ้นไม่ไหวครับ มาดูเป็นไรครับลูกพี่ ใครขับครับ เมื่อกี้ใครขับครับผม
แต่ยูน
โอ้ขับยังไงได้ไปลงสระ
อันนี้เป็นบอลพอเลย
โอ้
เร็วครับจะจัดเลย
ขมุกบาน มีที่เกาะไหมครับ ข้างหน้ามีที่เกาะไหมครับข้างหลังไม่มีที่เกาะครับผม
เอาครับเอาแล้วครับนี่แหละ
นี่ขมุกเมียนบอลตะกะได้ถอย
เอาแล้วครับ
<laughs> นี่ครับผมอันนี้ผม ดำเสร็จแล้วผมลงมาถ่ายคลิปก่อนครับนี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยแบบไม่ต้องลากโชว์หน่อยขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
อยากเห็นอ่ะอยากเห็นเราฟรีอ่ะ
โอ้มันลดหน้ามัน
<laughs> มาดูครับผม
ไม่ไหวแล้ว
นี่ครับแม่ลงสระเลยครับ <laughs> ฟอร์ดครับผมนะฮะ6610ครับผม มาดูบังมาร์คครับบังมาร์คจะลากให้ครับผม นี่ครับผมของผมก็ เทอยู่ครับ ลงมาถ่ายคลิปก่อน มาดูครับลุงศักดิ์ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับผม
ไม่เคยบอก
เอามาดูกันครับผม เอามาดูกันครับเปิดเลย เอา เดี๋ยว ฮีโน่รอบจะเร็วหน่อย โอ้โหกลิ่นคลาสเลยครับรอบมันเร็วหน่อยครับไอ้คันนี้ เลย เลยเลย เดี๋ยว รถชอบรถ โอ้ตัวนี้รอบมันเร็ว เลยเลยเลย เอาขึ้นแล้วเอา เดี๋ยว เอา ขึ้นแล้วครับคนละรอบโอ้กลิ่นคลัตช์เหม็นเลยครับพอดีรอบเร็วครับคันนี้
โอ้แรงมากครับคันนี้แรงมากเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ อันนี้เปลี่ยนคลัตช์ใหม่วันนี้แรงมาก
กลิ่น มันต้นมันพอง
ฮะ
มันพองมุย
ไม่นี่เลย
โอ้ยกลาโน่นอะไรตอนนี้รถเปียก นี่ครับผมงานเที่ยวครับผม นี่ครับ บังมาร์คครับผม นี่ครับฮีโน่ครับนะผมนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องนิคกี้สายฮาเดี๋ยวผมจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิคกี้สายฮาด้วยนะครับผมถ้าอยากฟังกระตุ้นแสดงสดก็เข้าไปที่ช่องนิกอินเตอร์กรุ๊ปครับถ้าอยากจะดู MV กระหม่อมบอมบนกีเพลงสายลิฟหรือว่าจะเป็น music หนังสั้นหรือว่าจะเป็นสองแสงรุ่งเรืองชัยครับช่องลิฟ Channel ครับกดไปเลยครับแต่ถ้าอยากจะดู คลิปเฮฮารถดำซิ่งอะไรแบบนี้ครับช่องนิคกี้สายฮาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ